ก่อน
อืม
นี่หรือเปล่า
เยอะที่หาย
ตรงนี้ล้างแล้วเที่ยวนี้
ล้างไปเที่ยวแล้ว มันเป็นแม่เหล็กข้างในไงมันกระดูดเลยเหล็กตัวนี้ผงเหล็กเลย
นี่เราจะเอาทำไงจะออก
ก็เลยแค่ออกอะ
แค่เอาให้หมด
นี่
แค่เป่าไปเรื่อยแค่เป่าไปเรื่อยอัดไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวโห มันก็ไปตันเวลาปลาคนลอยเปิดปุ๊บมันก็ไปค้างอุดตันมันก็เปิดไม่ได้มันก็เหมือนไม่เปิดอ่ะเออ
ปล่อยให้จบ
คัดมันจับหมดเนี่ย แต่ว่าสมองกลเสียมันก็ต้องมีไฟโชว์อะไรบ้าง อาการสมองกลเสียไม่ใช่อย่างนี้
มันทำงานทุกตัว
ประมาณทุกตัว แต่พอเกียร์ห้ามันใช้รอบสูง เกียร์ห้าใช้รอบสูงมันจะใช้แรงเยอะ โหลดเยอะโหลดเยอะอาจจะปึ๊กพอเกียร์สามเกียร์ถอยหลังมันใช้รอบต่ำมันต้องเร่งเครื่องเยอะ
ก็เลยเข้าได้เยอะไม่ด่าไม่รู้
เออ สาม
ห้าจะตก
เกียร์ห้ามันก็ใช้รอบสูงก็ต้อง
มันกระตุก
รอบไปทันกันเนี่ยโอ้ โอ้ยออกไงหมดวะ ไอ้ที่โดนที่เลนเลย ก้อนๆเลย เศษเหล็กเนี่ย ไม่ออกก็ติดอยู่เนี่ยต้องออกให้หมด ต้องเอาไฟเกี่ยล่อแต่แรกๆแล้วอารมณ์พอมีแม่เหล็กมันจะออกวะ เนี่ยโอ้โห ไหนลองดูตัวอื่นดิ อันนี้ตัวที่สามเดี๋ยวเอาทีตัว สลับไม่ได้
ตัวที่สามไหนล่ะใช่เลย
เนี่ยกูถอดทีละตัวไงนบ
หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ด
นี่ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
ไม่ต้องกลัวลูกพี่เราเก่ง
ใช่ป่ะ
หนึ่งไล่จากนี่มา
ใช่นะ
หนึ่งสองสามสี
หลับตาประกอบยังได้เลย
่
หลับตาก่อน
โอ้โหนี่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 
โอ้โหโคตรเยอะเลย
เนี่ย
อันนี้ก็เป่าไปแล้วเที่ยวนี้แล้ว
เป่าทุกเที่ยวแต่มันมาไงไม่รู้ มันออกไม่หมดมันดันออกมาเรื่อยเนาะ
อืม แล้วน้ำมันนี่ดำหมดเลยนะ
เนี่ยโอ้โห เนี่ยมันก้อนเลยอ่ะ อันเนี้ยตัวตัวนี้เกียร์เกียร์เกียร์คุมเกียร์ต่ำ เกียร์ห้าเรื่อย
ไอ้ไอ้ที่ว่าเกียร์สามเริ่มก็คือเพราะอันนี้ใช่ไหมคาบิลัส
เออมันมันทำงานคู่กันไอ้ตัวนี้ทำงานคู่ตัวเกียร์สามเกียร์สี่ ไอ้ตัวเนี้ยที่ปัญหาที่มันต้องปิดปั๊บ ปิดช้า มันตันอ่ะ มันก็เลยปึ๊กเนี่ยเป็นไม่ได้สูงเนี่ยโอ้โห
อันนี้สาเหตุจอดไว้นานใช่ป่ะ
มาแล้ว
ถ้าเกิดวิ่งทุกวันคงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วใช้วันนั่นแหละแต่ว่ามันสะสมกันเนี่ยโอ้โห
ไอ้เจ้าของเขาบอกว่าต้องจอดไว้ตั้งสองปีแล้ว
ไม่ใช่คนละคันคนละคัน เนี่ย อือหือ นี่ละมั้งสาเหตุอ่ะให้กูยกเกียร์สองรอบอ่ะ
ลูกหลายรอบจนลูกค้าหมดความเชื่อถือ
เอาไปเล่นแล้ว
ไม่ใช่มือเท้าถือมันเหนื่อย
กูนอนดีๆไอ้อันนั้นเอาลูกไปนอนหากู
เขาก็ล้างเที่ยวนะ
ล้างเที่ยวแล้วก็ถอดล้างแต่ว่าไม่ได้ล้างแค่ขนาดนี้
กูลองแค่ใหม่ล่ะ เป่าแล้วมึงแค่ใหม่
ก็แค่ใหม่
แค่อีก อีกว่ะ
มันหมดไปไม่เหล็ก
มึงดูดอยู่ข้างใน
ก็เออไม่เหล็กมันดูดไว้
เอาให้โซลินอยด์มันเปิดแล้วเราเป่าไม่ได้หรือวะ
นะ
ให้มันเปิดแล้วเราเป่า ออกไหม
ออกไม่ออกมันไม่เหล็กดูดไม่เหล็กดูดออกมา เปิดเปิดมันเปิดมันเปิดนิดเดียวมันแค่ต่อเอาได้ได้ได้เดียวเองมันไม่ได้ดันอะไรนะ มันหดตัวลงไปให้ดันวาล์ววาล์วสองชั้น โอ้
เฉพาะโซลินอยด์นี่ตัวเท่าไหร่
พันกว่าบาท
ฮะ
พันเจ็ด
พันกว่าบาท
แค่ตัวหรือขา
ตัวละ
เป็นหมื่นอ่ะ
ผมบอกให้ให้เขาเปลี่ยนเลยไม่ดี
ทั้งหมดมันทั้งหมดมันสามหมื่นอ่ะ มันต้องมีเบอร์เทียบอีกนะ
เอาเอาตัวเก่าไปเทียบเลย
ใช่มันจะมีลงโอ้ยมันจะมีค่าเอออะไรมันเทียบอีกง่ายๆนะ จะเอานู่นนี่ใส่ได้นะ สลับตัวไม่ได้เลย
เหมือนแบบมันตวงน้ำหนักไว้
อืม
เฉพาะ
สลับตัวไม่ได้เลย อืม
เป็นดันได้แค่นี้แค่นี้
แต่ดีมันมันถอดสมองกลไม่ยกเกียร์สมองกลน่ะไม่ยากหรอก ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะอันนี้เบอร์สองหกนะ สองหกไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เนี่ยไม่เยอะ ตัวที่สามสามสามห้าถอยหลังก็หนึ่งสองนะสองตัวนะโอ้ยเยอะเลย อันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ก็มี เนี่ย อ่ะพอลูกเดินหมดเวลาถ่ายไปแล้ว